ความไม่ประมาท เอาความตายมาเตือน ให้ระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าไม่ออกก็ตาย ลมออกเข้าไม่ลมออกไม่เข้าก็ตาย ความตายแค่ลมหายใจเข้าออกเท่านั้น น้อมเอาความตายใกล้เข้ามาแล้ว วันนี้วันพรุ่งนี้ เราตายเราจะได้อะไรติดตัวเราไป หาดูสมบัติที่เราจะได้ติดตัวเราไป สมบัติที่มีอยู่ในโลก ก็เป็น ปัจจัยเครื่องอาศัยเมื่อยังมีชีวิตอยู่ จึงจะมีมากเราก็เอาไปด้วยไม่ได้ บารมีเท่านั้นแหละที่เราจะได้ติดตัวเราไป ถ้าเราเห็นว่าบารมีของเรา ยังไม่เกิดไม่มีเราก็รีบเร่งสร้างเอาแหละ ทานบารมีศีลบารมี เริ่มต้นจากทานจากศีลนี่แหละไป อานิสงส์ทานศีล เกิดมาก็มีความสุขมีอายุยืน ผู้มีทานมีศีลนั่นแหละ ถ้ารักษาได้บริสุทธิ์ แล้วก็ได้สมบัติอันเลิศแหละ เกิดมาเป็นมนุษย์ก็ได้มนุษย์สมบัติ มนุษย์สมบัติก็เพียบพร้อมทุกอย่างนี่ อานิสงส์บุญที่เราทานเอาไว้ สมบูรณ์มาแต่ทานแต่ศีล จึงจะได้มนุษย์สมบัติ มาเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ไม่ประมาทในทานในศีลอีก สวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติก็จะเป็นของเขานี่ เป็นผลมาแต่ทานแต่ศีลทั้งหมด ฉะนั้นพวกเรายังไม่พ้นทุกข์ เราก็สร้างเอาตามรอยพระพุทธเจ้านั่นแหละ บารมี อันไหนล่ะยังไม่เกิดไม่มีในตัวของเรา เราก็รีบสร้างเอาแหละ วิริยะบารมีขันติบารมี ต้องมีความเพียรความอดทน ความเพียรความอดทนมีที่ไหนล่ะการงานก็สำเร็จ ถ้าไม่มีความเพียรความอดทนก็ล้มเหลวไปหมด การงานทั้งปวง บารมีก็มาฝึกเอาในพุทธศาสนานี่แหละ การทำความเพียรเพียรอะไรก็ต้องมีความอดทน สร้างเอาเพื่อต่อสู้อนาคตข้างหน้าโน้น ถ้าเราไม่มีบารมีเราจะเอาอะไรมาต่อสู้ สัจจะบารมีสุขาบารมีก็ควรสร้างให้เกิดให้มี ผู้ที่สร้างให้เกิดให้มีนั่นแหละวาจาของเรามันจะได้ศักดิ์สิทธิ์ พูดออกไปคำไหนก็มีความมีคนเคารพ แต่เราไม่มีบุญบารมีล่ะ จะพูดยังไงเขาก็ไม่เคารพเนี่ย บารมีก็นั่นแหละวาจาก็ศักดิ์สิทธิ์ ถ้าไม่มีบารมีล่ะวาจานั่นไม่ศักดิ์สิทธิ์ อันไหนยังไม่เกิดไม่มีในตัวของเรา เราก็สร้างเอาให้มันครบสมบูรณ์ทั้งหมดนั่นแหละ บารมีตัวนั่นแหละเป็นที่พึ่งของเรา เราจะได้นำติดตัวเราไป นำติดตัวเรามาด้วย สมบัติเรานี่ที่เราสร้างเอาเนี่ยโจรขโมยก็ลักเอาไม่ได้ขโมยเอาไปไม่ได้ เพราะของเราไม่ใช่ของเขา เราอยากได้เขาจะมาลักขโมยเอาก็ลักขโมยเอาไปไม่ได้ ของเราที่เราได้เรามีแล้วก็ มีความรักมีความสงวนรักษาไว้ไม่มันเสื่อม ยังไม่เกิดไม่มีก็รีบแสวงหาให้เกิดไม่มีขึ้น เนี่ยบารมีเท่านั้นแหละเป็นที่พึ่งของเรา ที่เราได้สร้างเป็นทานเอาไว้ ไม่ไปไหนกลับมาเป็นของเราทั้งหมด บารมีก็จัดอยู่ในทานทั้งหมดนั่นแหละ คำว่าทานไม่ใช่ให้อมิตรเข้าของเงินทองอย่างว่าทาน เราสร้างเอาบารมีก็สร้างเป็นทานเอาไว้เหมือนกัน เป็นทานทั้งหมด เป็นที่พึ่งของเรา ถ้าเราไม่สร้างเอา เราจะพึ่งอะไรล่ะ เราไม่มีที่พึ่งอยู่นะ ความไม่มีที่พึ่งมันจะมีความสุขอะไรเกิดมาอีก ความไม่ประมาท รีบเร่งสร้างเอาเนี่ยสร้างทานเอาไว้เลย พอเป็นที่พึ่งของเราเราหาที่พึ่งของเรา ถ้าเราไม่หาเอาอยากได้ แต่เที่ยวขอที่ไหนมันก็ไม่ได้แหละ มีเงินมีทองไปซื้อก็ได้เอาก็ไม่ได้อีก สร้างเอาเป็นทานเอาไว้เท่านั้นแหละ ไม่ไปไหนโจรขโมยก็ลักเอาไปไม่ได้ เป็นของเราทั้งหมด เกิดมาเป็นมนุษย์ถ้าไม่สร้างซึ่งบารมีเนี่ย มันกลายเป็นมนุษย์ศูนย์โยชน์นะ ศูนย์เปล่า ไม่ได้สมบัติอะไรเลยติดตัวเราไปเนี่ย สมบัติในโลกมีมาก แต่เราตายไปก็ไปตัวเปล่า ไม่ได้อะไรติดตัวไป มาเกิดมาตัวเปล่าไม่มีอะไรเลยเราไม่ได้ทานเอาไว้ก็เลยไม่เห็นอะไรเลย ฉะนั้นอะไรทุกอย่างก็เพื่ออนาคตไม่พ้นทุกข์เกิดมาแล้วก็อยาก มีที่พึ่ง แต่เราไม่สร้างเอาที่พึ่งปัจจุบันเนี่ย ตายแล้วมันก็ไม่ได้เนี่ยสร้างเอาอะไรก็ไม่เป็น เมื่อยังมีชีวิตอยู่นั่นแหละ เราไม่ประมาท ทางไหนเป็นบุญแล้วก็ รีบสร้างเอาทำเอาเลย ทางไหนเป็นบาปแล้วก็รู้เห็นแล้วแล้วก็หลีกเว้นเอา เราไม่เอาติดตัวเราไปคำว่าบาปนั่น เราเอาแต่บุญทางไหนเป็นบุญเราก็หาเอาสร้างเอา เราจะได้บุญติดตัวเราไป เนี่ยความประมาทถ้าไม่รีบเร่งสร้างเอา ซึ่งบารมีนี่เรียกว่าประมาทมาก เราเอาแต่ความสุขมันไม่ได้แหละความสุข มันจะจมในกองทุกข์ ความสุขก็ต้องผ่านทุกข์ก่อนที่จะพบเห็นความสุข ถ้าไม่ผ่านทุกข์ก่อนมันจะพบเห็นนี่แหละความสุข จะเอาแต่ความสุข นั่นเรียกว่าประมาทแล้ว มันจะไม่ประสบพบเห็นแหละความสุข มันจะจมในกองทุกข์เสียแล้วอันนี้ จะทุกข์ยังไงก็ยอมทุกข์ทุกข์เพื่อพ้น ดีกว่าไปจมในกองทุกข์ จะตายก็ยอมตายตายเพื่อพ้น สละชีวิตแลกเอาตายเพื่อพ้นตายก็ยอมตาย ถ้าไม่ตายไปรับเอาผลของบาปของกรรมก็ยิ่งหนักนี่ การสร้างบารมีก็ต้องมีความสัตย์ความจริง เอาชีวิตแลกเอาจึงได้ ไม่เอาชีวิตแลกเอาน่ะมันไม่ได้ จะทุกข์จะยังไงก็ตาม ทุกข์เพื่อพ้นทุกข์ก็ยอมทุกข์ ถ้าไม่ยอมทุกข์มันจะไปจมในกองทุกข์ เนี่ยมันดีหรือจะไงล่ะจมในกองทุกข์นะ ถ้าเห็นว่าไม่ดีแล้วก็เอายอมทุกข์ทุกข์เพื่อพ้น ตายก็ยอมตายได้อีกนี่ตายเพื่อพ้น ถ้าไม่ตายน่ะมันพ้นไปไม่ได้ ยิ่งจะหาบาปเอากรรมมาเพิ่มเข้าอีก กิเลสมันหลง นี่จะหามาเพิ่มเอาอีกนั่นแหละ นี่ดูเอา มันไม่ได้แหละจะได้ความสุข มายอมพูดเสียก่อน อะไรก็ผ่านทุกข์ ถ้าผ่านทุกข์แล้วจึงพบเห็นความสุข ถ้าไม่ผ่านทุกข์ มันไม่เห็นแหละความสุข อย่างบารมีเท่านั้นแหละ เป็นของควรสร้างให้เกิดให้มีขึ้น สมบัติอะไรก็ดีสร้างในบารมีนั่นแหละ ถ้าบารมีครบถ้วนแล้วก็ได้มนุษย์สมบัติ สมบัติความเป็นมนุษย์สมบูรณ์ทั้งหมด อะไรก็ดีนะ บุญก็จำแนกไปอย่างนั้นแหละ บาปกรรมล่ะจะจำแนกไปทางไหนล่ะนี่ การสร้างบารมี มันก็ทุกข์นั่นแหละทุกข์ก็ยอมทุกข์ทุกข์เพื่อพ้น ถ้าไม่สร้างบารมีเนี่ย มันไม่ได้เลยนะมนุษย์สมบัติ สมบัติความเป็นมนุษย์ไม่มีแหละถ้าไม่สร้างเอา ที่ท่านได้มนุษย์สมบัติ มาสร้างเอาบารมีตามรอยพระพุทธเจ้านั่นแหละ วิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะอธิษฐานบารมี การสร้างให้ครบถ้วน สร้างให้เกิดให้มีขึ้น ถ้าเราไม่รีบเร่งสร้างเอาปัจจุบันตายแล้วเราจะได้อะไรล่ะติดตัวเราไปแล้วนี่ เห็นว่าไม่มีอะไรติดตัวไปเลย เรายังมีชีวิตอยู่เราก็รีบเร่งสร้างเอาแหละ เราก็ไม่ประมาทแหละ ความไม่ประมาทนั่นแหละเป็นธรรม ถ้าประมาทแล้วล่ะ มันเป็นกิเลสเสียหมดไม่เป็นธรรมเลย ธรรมพระเจ้าคำสอนพระเจ้าต้องศึกษา ศึกษาถึงเหตุถึงผล ทำไมล่ะท่านจึงทุกข์ ทุกข์ยากลำบากท่านก็ยอมทุกข์ ลูกขมูลนอนดินนอนหญ้าท่านก็ยอมนอนยอมทุกข์ ก็ทุกข์เพื่อพ้น ท่านไม่เอาความสุขแหละ เสียสละความสุข ทุกข์ยอมทุกข์ทุกข์เพื่อพ้น ถ้าไม่พ้นนั่นแหละ มันยิ่งจะหนักนะเนี่ย มันจะไปนอนดินนอนหญ้านั่นแหละอันนี้ อะไรก็นอนได้ทั้งหมดนะ นี่แหละ อะไรที่เราไม่ชอบ มันจะเป็นของเรานะของที่เราไม่ชอบนะ พอเราประมาท ถ้าเราตั้งอยู่ในความไม่ประมาทแล้วก็ข้ามพ้นของที่เราไม่ชอบนะ ถ้าเราประมาทแล้วนะ สิ่งที่เราไม่ชอบนั่นแหละมันจะเป็นของเรา ผลความประมาทมันเป็นอย่างนั้น เพราะอะไรก็ไม่ยอม ทุกข์ก็ไม่ยอมรังเกียจเอาแต่ความสุข ยังไงมันสุขก็เอา กินอิ่มนั่งนอนมีความสุขก็เอาแค่นั้นแหละอันนี้ เนี่ยมันไม่ได้ความสุขนะ มันจะไปจมในกองทุกข์เสียแหละอันนี้ เพราะประมาทธรรมพระเจ้าแล้วนะ ท่านได้ท่านมีก็เอาชีวิตแลกเอา ตายก็ยอมตาย ทุกข์ก็ยอมทุกข์ทุกข์เพื่อพ้น อย่ามันสวนทางกันนะ ถ้าประมาทแล้วนะ เราจะได้ที่เราไม่ชอบนั่นแหละ สิ่งที่เราไม่ชอบนั่นแหละจะเป็นของเรานะ สิ่งที่เราชอบเราไม่สร้างเอาทำเอามันจะได้หรือ ท่านได้ท่านมีท่านก็สร้างเอาทำเอาจึงได้จึงมีนะ เราจึงได้จึงมีเอาแต่ความสุข อะไรก็ว่าทุกข์รังเกียจ นั่งสมาธิภาวนามันทุกข์เอารังเกียจไม่นั่งมาแล้วอันนี้ นอนเอาดีกว่า มีความสุข นั่นแหละมันจะไปจมในกองทุกข์เสียแล้วนี่ มันไม่เห็นแหละความสุขนะ เพราะว่ามนุษย์สมบัติก็จะพบเห็นได้ยังไงล่ะเราไม่ได้ทานเอาไว้ ได้มนุษย์สมบัติก็อานิสงส์ทานนั่นแหละ จึงได้ประสบพบเห็น สมบัติของเราอานิสงส์ทานของเรานะ มันเป็นผลมาจากทานแต่ศีล ถ้าไม่มีทานมีศีลแล้วมันไม่ได้แหละมนุษย์สมบัติ มนุษย์สมบัติมันก็สมบูรณ์ทั้งหมด อะไรก็ดีนะ อานิสงส์ทานศีล นี่แหละถ้าพวกเราปรารถนาอยากได้มนุษย์สมบัติ แล้วก็สร้างเอาแหละทุกข์ก็ย่อมทุกข์ ทุกข์เพื่อพ้น ทุกข์เพื่อพ้น ตายก็ยอมตายตายเพื่อพ้น บรรดาสัตว์ไม่ใช่เขานอนดินนอนหญ้าหรือ นอนอะไรล่ะ ตามจำแนกมันไปนั่นแหละ ไปจมอยู่ในนั่นแหละ บรรดาสัตว์ ที่ไหนเขาก็มีความสุขของเขาเนี่ยถ้าได้นั่งได้นอนแล้วนะ มันหมุนไปตามกรรม กรรมดีกรรมชั่วมันหมุนไปตามกรรมไปนั่นแหละ อะไรที่จะได้มนุษย์สมบัติก็เอาชีวิตแลกเอานั่นแหละจึงได้ สร้างเอาเป็นทานในครบถ้วนสมบูรณ์ ทานศีล เนกขมะปัญญา ข้ามอะไรก็ไม่ได้เลย ต้องสร้างให้เกิดให้มีขึ้นทั้งหมด เมตตาอุเบกขาก็ดี เมตตาก็เมตตาเสมอสุขตัวหน้า เมตตาเสมอตัวของเรานั่นแหละ เรียกเป็นผู้มีเมตตา บรรดาสัตว์นอนดินดอนหญ้าเขามีกรรม เขามาเกิดเสวยผลกรรมของเขา ถ้าเขามีบุญเขาก็ไม่ มาเกิดนอนดินนอนหญ้า เราไม่มีบุญเราก็จะไม่เป็นอย่างเขาเลยนะ ทางไหนเป็นทางบุญกับประมาท ประมาททางบุญแล้วมันก็จมตัวนั่นแหละอันนี้ ใครก็ช่วยไม่ได้เลย พิจารณาเอานะ